วิกกี้จ๋าในเรื่องนี้ต้องร้ายขนาดไหนยังไงคะ
ก็ ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
ไม่ประมาณไหม <laughs>
<laughs> ก็ร้าย ร้ายเหมือนกันค่ะ ก็เป็นคนจอมวางแผน
อืม
เป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ ก็จริง ๆ แล้วก็อะไรที่จะเป็น ได้เป็นผลประโยชน์ของตัวเองก็จะทำ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมารับบทร้ายเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะ
ตอนเห็น
เรื่องแรกค่ะใช่
อืมทำไมอยู่ดีถึงมารับ
ตอนเห็นบทนี่ถูกใจอะไรยังไงเลยไหมคะหรือว่า
ค่อนข้างถูกใจอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นอะไรที่ยังไม่เคยทำ แล้วก็เป็นบท เป็นบทใหม่ที่ ที่จะได้ จะได้ลอง ลองเล่นดูค่ะ
ตัดสินใจไม่นานสิอย่างนี้หรือว่ายังไง
ก็ไม่นาน ค่ะ
เออ
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีเราคิดอยากจะมาลองเล่นบทร้ายดูอะคะ
ก็จริง ๆ แล้วก็เคย เคยบอกผู้จัดการอะค่ะ เคยบอกพี่ปิ๊กว่าก็อยาก อยากได้ลอง แล้วก็ เอ่อ มีโอกาสที่ได้เล่นพอดีอะค่ะ เรื่องนี้ก็เลยตอบรับเลย
อ
ค่ะ
มีปรึกษาใครก่อนไหมครับว่าบทมันน่าจะแบบเออเรารับเล่นดีกว่าปรึกษาพี่ชายไหม
ืม
ก็จริง ๆ ก็ ก็คุย คุยกับผู้จัดการ แล้วก็คุย คุยกับพี่ชายด้วยค่ะ ค่ะ
พี่ชายยุยงส่งเสริมไหมคะสำหรับบทนี้
บทนี้
ส่งเสริม ค่ะ ส่งเสริม
อืม
เขา เขาคิดว่าน่าจะได้ลองอะไรใหม่ ๆ แล้วก็เขาก็ให้คำแนะนำบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริง ๆ เขาก็อยากจะให้กี้สนุกกับงาน แล้วก็เต็มที่
สำหรับความร้ายในเรื่องนี้จะเป็นร้ายแบบแนวไหนคะพี่
ค่ะ เอ่อ เป็นแนวแบบวางแผน วางแผน ก็จริง ๆ แล้วก็ คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิด คิดเยอะก่อนที่ทำอะไรอย่างหนึ่ง แต่ออกมาทีเดียวพอคิดปุ๊บก็ ก็แรงอยู่
ไม่ได้ร้ายแบบมิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ เท่า เท่าที่อ่านดูนะคะ ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่แบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วมันก็จะมี เอ่อ ทุกตัวละครกี้ว่ามันจะมีจุดเหมือนจุดแตกอะ เหมือนช่วงที่แบบว่าไม่ไหวแล้วจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่หนึ่งอยากจะปรับให้เป็นยังไงบ้าง
ตอนละครออนเตรียมหลบทุเรียนเลยไหมครับ
อุ๊ย ไม่รู้สิ แต่แปลว่าเขา แปลว่าเขาชอบนะ <chuckles> เราต้องโหลทุเรียน <chuckles> ค่ะ ก็ ก็เดี๋ยวต้องรอดูไปก่อนว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ปกติเราปากสีนี้ตลอดมาคราวนี้ปากแดงเลยเป็นไงบ้างคะกับลุคใหม่
ก็พี่ ๆ เขาก็เห็นด้วยค่ะว่า ว่าลองทาดู ก็เขาก็อยากให้กี้ดูเปลี่ยนด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้ได้ถ่ายไปบ้างหรือยัง
ยังค่ะ เดี๋ยวได้ถ่ายวันอาทิตย์นี้ค่ะ ใช่ค่ะอีกสองวัน
จริงๆกี้แอบคาดหวังไหมคะว่าเฮ้ยกับบทนี้เราจะถูกใจแฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ จริง ๆ กี้ว่าทุกเรื่องเราก็หวังว่าคนดูดูแล้วจะมี เขาเรียกอะไร ได้ ได้รับ entertainment แล้วก็จะสนุกกับทุก สนุกกับเรื่องอะค่ะ ก็ เอ่อ ทุก ๆ งานก็เป็นงานที่ตั้งใจ ตั้งใจทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
อันนี้ก็รับละครอีกแล้วแต่ก่อนหน้านี้เหมือนบอกว่าไม่ค่อยมีเวลากับพี่ชายเท่าไหร่
ค่ะ ก็จริง ๆ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าได้ไปพักผ่อน ได้ไปเที่ยวมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาทำงานกันต่อ พี่ชายก็งานเยอะ <chuckles> ค่ะ
เป็นเพราะว่าเขามีงานเยอะเราก็เลยแบบ
หางานมาเลยดีกว่า <laughs>
ออกมาทำงานบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็จริง ๆ เป็นคนอยากทำงานตลอดอยู่แล้วค่ะ คือเพราะฉะนั้นถ้างานเข้ามาก็ ก็รับหมด ก็ทำงานในวงการบันเทิงด้วย แล้วก็ทำธุรกิจด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ที่ที่ไหนมา
ไปที่อเมริกามาค่ะ ก็กลับไปหาคุณแม่ค่ะ
แล้วเร็วๆนี้จะมีแผนไปเที่ยวไหนอีกไหมคะ
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวมี มีอีกค่ะปีนี้ <chuckles> ชอบเที่ยว <chuckles> ว่างปุ๊บเที่ยวเลย
<laughs> พอบอกได้ไหมคะว่าจะไปไหน
อะไรนะคะ
ต่อไปจะไปไหน
จะไปอิตาลีค่ะ
อ๋ออันนี้คือไปยาวเลยไหมคะ
ไม่ ไม่ อันนี้ไม่ยาวมากค่ะ อันนี้แค่มีช่วงว่างนิดหนึ่ง แต่ก็ขอไปนิดหนึ่ง
นี่คือไปสวีทสองคน
ค่ะ อ๋อ ไปกับเพื่อนอีก อีกคู่หนึ่งค่ะ แต่ก็เป็นคู่สามีภรรยาเหมือนกัน
งานเยอะเที่ยวเยอะขนาดนี้จะมีเวลาปั๊มลูกไหมครับ
ค่ะ ก็ระหว่างเที่ยว <laughs>
เออ
ก็คือเราปล่อยเลยหรือยังไง พร้อมหรือยังคะพี่
ก็จริง ๆ ยัง ก็ยัง ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยพร้อมอะค่ะ แต่ก็ขอทำงานก่อนเนาะ
อืม
อีกนิดหนึ่ง
มีจะไปหาหมอฝากไข่อะไรไหมคะพี่
ก็เห็นเบนซ์เขาก็ไปแล้วเหมือนกันนะ <chuckles> เขาก็เห็นเขาแนะนำเหมือนกันค่ะก็
อ่า
พี่เบนมายุยุบ้างไหมคะ
เดี๋ยวลอง ไม่ ไม่ได้ยุค่ะ เขา เขาเข้าใจว่าบางทีคนเราอาจจะพร้อมไม่ ไม่เท่ากัน
อืม
อืมแล้วพี่ชายพี่ชายว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
ใช่ในช่วงเวลา จริง ๆ คุย คุยกันตลอดค่ะเรื่องนี้ เขาก็โอเค ตอนนี้เขาก็งาน งานเยอะอะค่ะ
อืม
งานทุกวัน
ตอนนี้เราติดอะไรไหมครับที่ยังไม่พร้อม
น่าจะเป็นกี้ <chuckles> ค่ะ ก็เป็นคนที่รักอิสระอยู่แล้ว ก็คือยังอยากจะได้แบบเดินทางไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงาน
อืม
ค่ะ คือยังไม่อยากหยุด ยังไม่อยากพัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องสุขภาพเองพี่กี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอ่อ จริง ๆ ตรวจสุขภาพทุกปีค่ะก็
อ่า
ก็โอเคอยู่ อ๋อแต่ปีนี้ยังไม่ได้ไปตรวจเลย
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปตรวจ
กลัวว่าอายุมากขึ้นกว่านี้แล้วจะทำให้เรามีลูกยากไหมครับ
กี้คิดว่า เอ่อ ถ้าร่าง ถ้าร่างกายเราโอเค แล้วก็ เอ่อ อยู่ที่ว่าถ้า ถ้าคิดว่าถ้า ถ้าเขาจะมาจริง ๆ อะค่ะ กี้ก็คิดว่าก็ เขาก็คงมา
พี่ชายมีเร่งเร้าบ้างไหมครับ
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่
อืม
ก็ แต่คุย คุยกันตลอดเรื่องนี้
อย่างนี้จะมีแบบไปฝากน้ำเชื้อหรือฝากไข่ไว้ก่อนไหมพี่
แบบนี้
ก็เคย เคยคิดนะคะ เพราะเห็นเบนซ์กับมิกเขาก็ปรึกษากันจริงจัง <chuckles> แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีอะค่ะ ก็จริง ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรวจสุขภาพก่อนปีนี้ค่ะ
อืมแล้วคู่เราคิดว่ามีแผนจะได้แบบไปทำแบบนี้บ้างไหมคะ
ทาง
ไม่แน่ใจอะค่ะ แต่ก็เหมือนพี่ชายไม่ ไม่ค่อยมีคอมเมนต์ <chuckles>
อ่าฮะ
หมายถึงทางด้านเรื่องไป ไปฝาก
ค่ะเหมือนเขาก็ค่อนข้างตามใจเราในเรื่องของการมีทายาทอะไรอย่างเงี้ย
เชื้อหรืออะไรเงี้ย ใช่ ใช่ค่ะ ก็ เอ่อ อย่างที่กี้บอกคือเราคุยกันทุก step อะค่ะ พอเวลาผ่านไปกี้ก็จะถามเขาตลอดว่ายังโอเคอยู่หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
แต่ไม่ได้แบบแข่งกับคู่พี่เบนพี่มิกใช่ไหมพี่ว่าใครก่อน
ไม่แข่งไม่แข่ง เขามีก่อนอยู่แล้วชัวร์ค่ะเขาก็เขา
ไม่อยากมีมาจูงมือเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็กี้ว่าของแบบนี้มันก็พร้อมไม่ เขาเรียกอะไร ไม่พร้อมในเวลาที่ไม่ได้เท่ากัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กี้ว่า แต่ว่าเบนเขาอยากมีอยู่แล้ว เบนกับเบนเขาอยากมีแบบหลายคน อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เราคิดว่าอีกนานไหมครับกว่าจะมี
ยังไม่ทราบเลยค่ะ รอดูไปก่อน